สวัสดีครั
สวัสดีครับวันนี้
บ วันนี้เราจะมาทดสอบ
วันนี้เรามา
ทดสอบอะไรวะท่าน
สอบภาษา
ประสาท
ภาษาสัมพันธ์ทางลิ้น
ประสาทสัมผัสทางลิ้น ด้วยการชิมน้ำเหล่านี้
ชิมน้ำชิมน้ำ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูก่อน
เปิดก่อน
เปิดให้ดูก่อนเดี๋ยวเพื่อนเอายังไม่เห็น
เพื่อนๆก็จะเห็นแล้วครับ ว่าเป็นน้ำอะไร
เด็กๆจะไม่รู้
เอา
ว่าน้ำอะไรบัตเตอร์เอาเลขอะไร
บัตเตอร์
สอน
น้องเอาเลขสอง
พี่เอสี่น้องไอสอน
ให้แม่เลขอะไรอ่ะ
สาม
ให้แม่สามน้องหนึ่งเดี๋ยวเพิ่งเริ่มเริ่มเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับใครใครเรียกอะไรนะน้องเอาสองพี่
น้องพี่สี่
พี่เอาสี่แม่สามนะครับสองสี่สามเอา
สาม
อย่าจับกองเดี๋ยวกองล้ม
อ่ะ
เริ่ม สอง สี่ ดูแล้วก็อย่าเพิ่งบอก ทำหน้าดูหน้าตาเอาแม่เลขสามแม่เลขสาม
ดูด
ดูหน้า ดูหน้าตา ดูหน้าตาแม่ดูหน้าตาแม่นะครับ
มอตันไปว่า
ดูหน้าตาแม่ด้วยนะครับ โอ้ย อ้าวของน้องได้น้ำอะไรของน้องได้น้ำอะไร ของน้องได้น้ำมาตั้นได้น้ำอะไรครับมาตั้นมาตั้นได้น้ำอะไรมาบอกเพื่อนหน่อย รสชาติยังไงของมาตั้น รสชาติเค็มนะครับเอาของแม่น้ำอะไร
ของแม่น่าจะเป็นโกโก้
โอ้โหมาเฉลยมาเฉลยเอามาตั้นมาเฉลย
พ่อชิมก่อนแล้ว
ก็พ่อรู้
อ๋อ
ว่าจะไปถูกครับ
อ่ะน้องชิมหนึ่งด้วย
เอามาชิมน้ำหมายเลขหนึ่งกันเมื่อกี้ไม่มีใครชิมหมายเลขหนึ่ง
มอตันมาชิมหน่อย
ไม่ไหวไม่ใช่หนึ่งนักเต้น
อ่า
เอาเอาพี่มาชิมหมายเลขหนึ่งเร็วมาตั้งมาชิมหมายเลขหนึ่งก่อน เอาชิมหมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่ง แล้วก็ยังสงสัยไหมหมายเลขสี่ยังสงสัยอยู่ไหม สงสัยลองชิมหมายเลขสี่ใหม่ก็ได้นะ
ลองลองชิมหมายเลขสี่ดูลองชิมหมายเลขสี่ดู
ไอ้น้อง เอาพี่ชิมหมายเลขสองของน้องไหม
ไม่ไม่
เออหมายเลขสองของน้องน้ำอะไรหมายเลขสองของน้อง
น้ำอะไรหมายเลขสอง
หมายเลขสองน้ำอะไร
มะนาวน้องบอกว่ามะนาว
เอา เอาใช่เลยเอามาใช่เลยน้องคิดว่าของน้องเป็นน้ำอะไร นี่คุณผู้ชมถูกต้อง แล้วหมายเลขหมายเลขสามอ่ะหมายเลขสามน้ำอะไร
โกโก้ โอวัลติน
น้ำ
หมายเลขสามคือ เกลือ แต่ว่าเราสลับหลอดเราเอาหลอดเลขสามมาไว้ที่หมายเลขสี่แต่ว่าให้แม่ดูดน้ำนม
แม่ได้ดูดนมบอตันได้ดูด
แล้ววัตตันอ่ะวัตตันเลือกหมายเลขสี่แต่เราสลับหลอดไปที่หมายเลขสามของวัตตันคือเกลือ ดูดูดู
แทมแทมแท
โอ้โห นี่อันนี้คือน้ำเกลือน้ำมะนาวเรากินหมดแล้ว
ม
น้ำหวาน
น้ำหวานน้ำ
บอตันอ้วกเลย
แล้วก็นม
น้ำ รี้ยว
อ้าว ของเพื่อนๆครับประสาทลิ้นของเราจะรับรสได้
บอตันรสอะไร ของบอตันรสอะไร
อืม
รสเค็ม
ของบอตันเป็นรสเค็มของน้องรสอะไรครับ
แล้วก็บอตัน
มะนาว
รสเปรี้ยว
รสมะนา ว รสเปรี้ยว
ของแม่เป็นรสมันนม และหมายเลขหนึ่งของเราน้ำหวานก็เป็นรสหวาน
บอตันไปอ้วกแล้วนะครับท่านผู้
ใช่รสหวานแต่เป็นสตรอเบอรี่
บอตันคงจะไปอ้วกแตกนะครับผม
ชม
แต่เป็นสตรอเบอรี่
เอา
เอาให้น้องบัตเตอร์ปิดคลิปก็ได้
เอาดูไม่เจอ
อย่าลืมกด ไลค์
กดอะไร
กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง พี่บอสน้องบัสด้วยนะครับกิ๊งกิ๊งกิ๊ง
มีสักเยอะด้วย